สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอ๊ว อำภาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ยังสาวเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ สิบแปด สำหรับอดีตนางเอกรุ่นใหญ่ แอ๊ว อำภาภูษิตซึ่งเธอมีผลงานละครให้ติดตามกันมากมายโดยละครแต่ละเรื่องได้รับบทเด่นเป็นที่จดจำล่าสุดกับละครดังบุพเพสันนิวาสกับบทของแม่ปริกบ่าวรับใช้ในเรือนของคุณหญิงจำปากลายเป็นดารารุ่นใหญ่ที่หลายๆคนต้องรู้จักที่ปัจจุบันอายุแตะเลขหกเข้าไปแล้วยังรับงานแสดงละครโทรทัศน์ที่เจ้าตัวเข้าสู่วงการจากการติดตามพี่สาวเข้าไปในกองถ่ายละครและได้รับการชักชวนให้เข้าประกวดเทพีสงกรานต์สวนสามพรานซึ่งเธอได้รับชัยชนะมาในที่สุดที่ล่าสุดเจ้าตัวไปทำสวยมาอย่างเห็นได้ชัดอายุลดลงเหมือนไม่ใช่อายุหกสิบเข้าไปแล้วแอลก็ได้มาอัปเดตความสวยหลังทำมาได้หนึ่งเดือนกว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนจำไม่ได้เลยหากย้อนกลับไปเธอเคยสมรสกับอาวุธพิทักษ์พงศ์อดีตดาราและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์แต่ต่อมาเธอก็ได้สมรสกันกับวีรยุทธ์รสโอชาพระเอกละครช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่กับพระเอกวีรยุทธ์ได้ไปขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเป็นคู่แฝดหญิงเพราะไม่สามารถมีบุตรได้ด้วยตนเองแอลได้สมรสกับสาวหล่อเจนรังสียาเหมือนแก้วที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อสามปีก่อนที่หวานถึงขั้นจะบินไปจดทะเบียนสมรสที่ยุโรปทางเจ้าตัวบอกว่าไม่ขอพูดถึงอีกขอเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตและหลังจากที่เลิกกันไปนานถึงสองปีก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยหลังจากที่เธอรับดูแลน้องแฝดอย่างน้องเนมปารมีและน้องนาวปีอาภาที่ปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้โตเป็นสาวแล้วแถมสวยอีกด้วยแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเธอทำงานหาเงินเพียงคนเดียวโดยเธอเล่าว่าอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับน้องๆทั้งสองคนแต่เวลาว่างก็ไม่ค่อยจะตรงกันมากนักเพราะเขาก็ออกทำงานแต่เช้าและเราจะมีไลน์กลุ่มส่วนตัวในบ้านกันวันนี้คุณแม่อยู่ร้านนี้ใครอยากทานอะไรบ้างเราก็จะซื้อเข้าไปบางครั้งคุณแม่ของเราก็ซื้อเข้าไปแทนและมักจะไลน์ถามน้องเสมอๆว่าใครเอาอะไรบ้างของใช้ในบ้านส่วนใหญ่ถ้าจะไปด้วยกันก็วันครอบครัวอย่างช่วงวันสงกรานต์ก็มาล้างเท้าให้คุณแม่ทำตามประเพณีที่เคยทำอีกทั้งเราก็จะสอนน้องๆด้วยเราให้ความสำคัญกับเขาเต็มที่ให้เขาได้เรียนโรงเรียนเอกชนที่หนึ่งซึ่งไม่ว่าคุณแม่จะรวยหรือจะไม่มีเงินก็ต้องส่งเขาเรียนเพราะก็อยากให้น้องๆได้รับในสิ่งที่ดีๆกลับมาหาเงินด้วยตัวเองมาตลอดของบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ก็หามาให้เขาหมดแต่ต้องดูแลให้ดี ช่วงสมัยน้องเรียนน้องขอให้แม่ซื้อรถไว้ให้ขับไปโรงเรียนกันสองคนพี่น้อง และเมื่อเราตามใจเขาเขาก็ต้องตามใจเราด้วยเช่นกัน อะไรที่แม่ไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำ เวลามีเรื่องอะไรต้องเล่าให้ฟัง เพราะว่าคนเป็นแม่จะช่วยน้องได้เสมอ ไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวแต่ต้องไม่เกินเลย เรียกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองจริงๆครับ แถมยังต้องดูแลลูกทั้งสองคนมาด้วยตัวคนเดียว ส่งน้องๆเรียนจบและยังได้ดีอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ